คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนําโชค พารวยสวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับ มาชมแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับในงวดวันที่13กันยายนพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมา FC พี่น้องรับชมนะครับ ครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดที่แล้วนะครับก็เข้าโต๊ดนะครับก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมผิดหวังนะครับเข้าโต๊ดนะครับในงวดวันที่9นะครับ วันพฤหัสที่9กันยายนนะครับพ.ศ. 2564นะครับเลขที่ออกนะครับ217379นะครับ217379นะครับก็ได้มี FC พี่น้องนะครับผมได้เฮโต๊ดนะครับ379นะครับแอดมินให้ไป279นะครับพี่น้องก็เอาไปชื่นชมนะครับไปขึ้นอีก แต้มหนึ่งนะครับก็ได้379นะครับ เข้าหมดนะครับ21ก็เข้านะครับผม73ก็เข้า93ก็เข้า งวดนี้เข้าทั้ง3ตัวเลขที่ให้มาเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC พี่น้องด้วยนะครับที่มีความโชคดีนะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขนะครับผมในงวดวันที่13กันยายนนะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะมารับชมตัวเลขแนวทางนะครับเราก็ไปดูนะครับไปสรุปผลงานนะครับว่าแอดมินคิมนำโชค พารวยนะครับให้เข้าตัวไหนบ้างหลุดตัวไหนบ้างในงวดวันที่9ก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม มาแล้วนะครับสำหรับงวดวันที่9กันยายนนะครับพ.ศ. 2564นะครับสูตรเจาะ3ตัวที่แอดมินให้ไปนะครับเจาะจากตารางสูตรนะครับก็มีสูตรตามสูตรตามตารางนะครับกับสูตรตำรามังกรทองนะครับสูตรนี้นะครับแอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุ18ปี นะครับตอนนี้จะ40แล้วนะครับก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอเอามาออกอากาศนะครับ FC พี่น้องรับชมนะครับก็เข้าต่องวดเป็นงวดที่3แล้วนะครับสำหรับเดือนนี้ปังมากเนาะก็ขอแสดงความยินดีนะครับครับผมก็มาดูสูตรเจาะจากทางช่องเลข7นะครับมีเลข7ให้79 72มี73ด้วยนะครับผม เข้านะครับผมเข้าเลขบนยินดีด้วยนะครับผมเนาะ73นะครับก็มีนะครับ73เนี่ยเป็นเลขล่างทางไทยเนาะหวยลาวพัฒนานะครับเลขที่ออกนะครับ2 1 7 3 7 9 บางที่ก็เอา2 1เป็นเกณฑ์ล่างนะครับบางที่ก็7 1เป็นเกณฑ์ล่างบางที่ก็7 3เป็นเกณฑ์ล่างนะครับผมเข้าหมดนะครับผม7 1 7 2 7 3นะครับเข้าทุกนอยเลยนะครับผมเข้าทุกที่เลยสำหรับ2ก็มา2 1นะครับผมปังมาก เข้านะครับผมสำหรับ1ก็มา1 2เหมือนกันเข้านะครับผม3ตัวนะครับผมให้2 7 9เข้านะครับผมก็ได้มีพี่น้องโชคดีเข้าโต๊ดนะครับผมได้379นะครับก็ไปจัดขึ้นนะครับผมเนาะก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC พี่น้องนะครับของแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางในงวดวันที่9กันยายนนะครับพ.ศ. 2564 กับสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับผม ก็เข้าต่องวดนะครับผม ครับผมถ้า FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะครับผมเนาะกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมก็โอเคนะครับสำหรับงวดวันที่9เนาะก็เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับงวดวันที่13แอดมินก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปรับชมตัวเลขแนวทางพร้อมกันเลยนะครับผม มาแล้วนะครับผมสำหรับงวดวันที่3นะครับแอดมินก็จะใช้สูตรตำรามังกรทองนะครับแล้วก็สูตรจากทางช่องผสมกันนะครับผมได้6ตัวนะครับก็จดไว้แคปไว้นะครับสามารถจับชุดวินได้นะครับผมเลขในตารางจับชุดวินเข้านะครับผม ในงวดที่แล้วก็เข้ามี9มี1มี4มี7มี0มี5นะครับผม มี9มี1มี0มี7มี9มี1มี4มี7มี0มี5นะครับผม6ตัวนะครับ6ตัวนะครับแอดมินจะเจาะมานะครับผม3ตัวเช่นเคยก็ขอให้เข้า3ตัวอีกนะครับผมในงวดนี้นะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับผมสำหรับตัวแรกเน้นนะครับผมเน้นให้วิ่งเน้นให้เจาะนะครับผม เน้นเจาะก็จะมี1นะครับ1ก็จะมี41นะครับ61 71 01นะครับผมสำหรับเด่น1นะครับก็มีตามนี้นะครับผมเนาะถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะครับเด่น1ก็จะเจาะ2คู่เหมือนเดิมนะครับก็จะเจาะ41นะครับผมเนาะแล้วก็71นะครับสำหรับ61แล้วก็01ก็ต้องรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ก็มาตัวที่2นะครับผมตัวที่2ก็อยู่ที่4ก็จะมี14 42 54 04ก็จะมี41เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็42สำหรับ54กับ40รองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับเป็นเลขสูตรคัดมาอย่างดีนะครับ4ตัวนี้นะครับสามารถชื่นชมได้ก็มีสิทธิ์เข้าต่องวดนะครับในงวดวันที่13โอเคนะครับสำหรับตัวสุดท้ายก็คือ9นะครับผมก็มี91 49 69 09นะครับผมตัวเด่นก็จะเป็น49นะครับผมแล้วก็91นะครับ สำหรับ69กับ09รองนะครับผมรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลข69กับ49นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับผมก็สามารถเลือกในตารางได้นะครับเป็นเลขสูตรนะครับจากทางช่องนะครับผมคัดสรรมาอย่างดีนะครับผมก็นำมาแบ่งปัน FC พี่น้องฟรีๆนะครับผมแจกสูตรกันไปเลยนะครับ ครับผมก็ไปกันต่อนะครับสำหรับชุด3ตัวตรงนะครับก็จะมี149นะครับผม144 144คือตัวเด่น149ก็ต้องรองนะครับผมรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางก็แค่2ตัวเองนะครับก็จัดขึ้นจัดลงได้นะครับผมงวดที่แล้วก็เข้าโต๊ดนะครับ ก็มาไปกันต่อนะครับผมสำหรับชุด4ตัวนะครับก็จะมี4149กับ9114นะครับตัวเด่นก็ตัวนี้นะครับผมตัวรองก็4149นะครับผม4149รองนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับชุด3ตัวตรง4ตัวตรงงวดนี้ก็ขอให้พี่น้องเข้าโต๊ดอย่างต่อเนื่องนะครับผม โอเคนะครับผมก็ไปต่อนะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับ ชุดเบิ้ลก็จะให้99 44 11ตามนี้เลย ชุดเบิ้ลตามนี้เลยนะครับถ้าชอบนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับ โอเคนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับพี่น้องก่อนจะออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามแอดมินด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนนะครับให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับนำมาเพื่อความลุ้นนะครับเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเนาะกดแชร์นะครับเพื่อมาแอดมินเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมา FC พี่น้องรับชมต่อไปนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าชอบยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปหรือยังไง หรือว่า FC พี่น้องไม่มีความโชคดีหรือว่าโชคดีก็คอมเมนต์มาทักทายพูดคุยกันได้เนาะตามที่ได้เห็นก็ FC พี่น้องหลายท่านก็จะมีความโชคดีนะครับกับ79นะครับผมงวดที่แล้วนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอ FC พี่น้องทุกท่านมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าวันสำหรับคลิปนี้ก็เฮงๆปังๆต่องวดเช่นเคยนะครับผมสวัสดีครับ